กราบสวัสดีกับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila เนาะกับเกม New MiniBattle นะครับวันนี้เราก็จะมาดูกิจกรรมที่มานะครับอันนี้สล็อตนะใครที่ไม่อยากจะเสี่ยงนะฮะก็อย่าไปทำเลยนะครับผมนะ บางมันมันไม่ได้ดีนะครับผมนะแต่บางคนก็โชคดีก็ได้ไปนะครับ กิจกรรมหมุนวงล้อนี้ก็ อ๋อนี่มันไม่เปลี่ยนเลยนี่หว่าลืมไป บางทีก็เปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็มาดูกิจกรรมที่มาแล้วกันเนาะ อันนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับแหม กิจกรรมชิ้นส่วนซากระบบหุ่นยนต์นี่นะฮะ ตอนนี้จะเป็นกิจกรรมของ boomerang นะครับซึ่งเป็นอาวุธที่แรงที่สุดนะฮะผมคิดว่านะ <laughs> ก็แรงอ่ะนะครับผมนะถ้าเกิดแบบมี เอส สิบสาม มันอ่ะโคตรแรงติดคีโคตรดีนะฮะ อันนี้เป็นหกร้อยสี่สิบแปดเพชรนะครับก็ได้อะไรเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงเลเวล เอส นะครับผมหนึ่งตัวผมว่ามันสุ่มให้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงมังกรนี่จะคุ้มนะแต่ถ้าแบบนี้ไม่น่าคุ้มนะครับถ้าเกิดมันเลือกให้เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เปิดเพื่อรับอาวุธพื้นฐานนะครับน่าจะเป็นชุดอาวุธเต็มที่สามารถเลือกได้มั้งครับมีคนเคยบอกอยู่นะนะครับก็ลองดูนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นชิ้นส่วนของ boomerang นะครับซึ่งแบบเพิ่มเยอะมากเลยนะครับถ้าเราได้ชิ้นส่วนมานะครับ เนี่ยครับเพิ่ม เอ ที เค นะครับพลังแล้วก็ ดี อี เอฟ ดี อี เอฟ นี่ไม่เข้าใจว่าเพิ่มอะไรน่าจะเป็นเกราะป้องกันนะครับไม่แน่ใจแล้วก็ เอช พี ก็เพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ ซี อาร์ ที นี่ก็เพิ่มครินะครับ ส่วนต่างๆก็ความเสียหายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลูกดอกเล็กที่กระจายออกข้างๆอาวุธเนี่ยก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รัศมีในการระเบิดอาวุธเนี่ยก็อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันก็จะกว้างกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ เป้าหมายคุณจะได้รับความโกรธอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ โดนศัตรูความโกรธของคุณจะจะกลับคืนมาห้า จำนวนศัตรูที่โดน ฮะงงครับ โอเคนะครับผมก็ถือว่าดีแหละนะครับ ชิ้นส่วนอาวุธชิ้นนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของที่ไว้อัพพลังภายในนะครับสองชิ้นนี้เนาะไว้อัพ skill นะครับและส่วนต่างๆข้างหลังนี้น่าจะไว้ อัพเรื่องของระบบเกราะอีกทีนึงนะครับข้างในที่เราจะต้องไปเปิดระบบเกราะอีกทีนึงนะครับถ้าเราอัพ อ่า skill พลังภายในในข้างหน้าเสร็จนะครับ สะสมเติมเพชรเอ้ยไม่ใช่สะสมจ่ายเพชรก็จะได้รับเหรียญนะครับตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอัญมณีอีเวนต์มาก่อนนะดีนะครับเพราะว่าจ่ายแค่ห้าร้อยเนี่ยผมได้มาห้าร้อยถุงเลยนะครับโอ้เปิดอัญมณีนี่แบบเพียบเลยนะครับสำหรับในตัวเล็กเนาะ อันนี้ก็ต่างๆนานานะครับแล้วแต่จะชอบเนาะโอ้โหมีให้ซื้อตั้งเยอะแยะนะครับเอ้ยอันนี้หมื่นเพชรอะไรอ่ะได้อะไรเครื่องประดับ ตำนานเครื่องประดับตำนานนี่ผมว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าถ้าเป็นเครื่องประดับมหากาพย์เนี่ยจะสุดยอดเลยนะฮะแต่นี่มันเป็นแค่เครื่องประดับตำนานผมก็ไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่านะน่าจะคนละอันนะฮะ นี่ก็เป็นคำสาปนะครับ สองหมื่นห้าพัน โอ้โหนี่ไม่ต้องนะฮะพอดีว่าเห็น เห็นแวบๆว่ามีกิจกรรมมะพร้าวมาอยู่นะฮะ นี้เติมแบบทำซ้ำนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะฮะ ถ้าเราเติมหกร้อยสี่สิบแปดเพชรน่าจะได้รับพวกนี้ด้วยนะ เนี่ยอันนี้มันก็เป็นหกร้อยสี่สิบแปดเพชรต้องดูดีๆนะครับระบบ Android ระบบ iOS นะครับภาษีแตกต่างกันนะครับคำนวณให้ดีหน่อย อันนี้ก็หกร้อยสี่สิบแปดเพชรเออว่ะถ้ารับนี่อะไรเนี่ยกล่องชิ้นส่วน อุปกรณ์ทหารอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นชิ้นส่วนทหารแบบไหนนะฮะ แต่ว่าระบบชิ้นส่วนเนี่ยเลเวลมือใหม่เนี่ยจะเปิดเลเวลสามสิบสามนะครับผมนะระบบชิ้นส่วนเนาะก็ กล่องรหัสผ่านโทร Harvest นะครับผม Harvest Harvest เออมันคืออะไรวะ ไปดูที่ชิ้นส่วนก็ไม่เห็นมีนะฮะ แล้วก็ได้มะพร้าวแล้วก็ได้ ชิ้นส่วนอาวุธมานะครับของ ของอะไร boomerang นะครับ อันนี้ก็เติมสองร้อยถึงสองร้อยนะฮะก็ได้รับอยู่แล้วนะครับของเอาไว้อัพพลังภายใน นี่นะครับผมมะพร้าวก็ drop ตามด่านเหมือนเดิมนะครับ drop ต่อสู้ตามด่านเหมือนเดิมนะครับถ้าเราไปเล่นเนาะแลกอันนี้ดีที่สุดนะครับคำสาปเพิ่มโกรธด้วยนะใครที่อยากได้ อ่าพาวเร็วๆนะครับผมก็แนะนำคำสาปเลยแล้วกันนะครับอันอื่นก็เป็นหอรางวัลเครื่องประดับมังกรนะครับอันนี้มันก็จะเป็นกิจกรรมที่ซ้ำๆกันไปวนไปวนมานะครับก็เพื่อนๆก็ เลือกกันให้ดีๆนะครับผมนะ พวกนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับมันก็เป็นของที่เอาไว้หมุนไว้อะไรอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีชุดมีไก่ อันนี้ก็บางคนก็ลงทั้งคืนอ่ะ เออ <laughs> ตายตาย นะครับ เนี่ยครับเครื่องประดับ โอมตะเอ้ยเครื่องประดับโอมตะนี่หว่าเมื่อกี้เป็นเครื่องประดับตำนานผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันไหนมันจะดีกว่ากัน แต่โอมตะน่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับตำนานนี่ยังสู้โอมตะไม่ได้และส่วนดีที่สุดก็ มหากาพย์กับฮาเดสนะครับผมนะเครื่องประดับที่แบบสุดยอดโคตรสุดยอดที่หายากที่สุด นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นกิจเติมเลือกอาวุธชิ้นส่วนอาวุธนะครับที่เติมแบบ ต่อวันเลยเหรอนึกว่าทำซ้ำได้นะครับถ้าทำซ้ำได้นี่จะดีมาก นี่ก็เหมือนเดิมนะครับทำ quest คู่แล้วก็รับเหรียญไปหมุนอีเวนท์ที่มานะครับ นี่ก็เป็นรหัสโค้ด เนี่ยนะครับที่เราจะต้องเอามาหมุนแค่นี้เองนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ใครที่อยากได้เครื่องประดับก็รีบๆไปทำกันนะครับผมนะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับมีอะไรผมก็จะออกมาบอกเนาะก็มาพูดถึงเรื่องกิจกรรมมีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆก็จะออกมาบอกให้นะครับแล้วก็จะสอนการเล่นเกมเนี่ยให้กับสำหรับมือใหม่นะครับที่เขาไม่เข้าใจเนาะก็คลิปอาจจะวนๆซ้ำๆกันมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะเริ่มทำคลิปแล้ว ก็ว่าจะทำอ่ามุมเก้าสิบแล้วก็ อ่าสอนลงด่านเมืองฟ้าให้มันละเอียดกว่านี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลงไปแต่แบบสอนยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับผมนะก็โอเคเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ